ไม่มีทีนี้วัดวาอารามก็เลยเป็นคับเป็นบาไปเสียเป็นขับเป็นบาไปเสียลูกลองดูที่ นี่ใจสั้นๆไปติ้งไปเด้าในวัดวาอารามเนี่ยมันได้บุญหรือได้บาปหลวงพ่อก็จะถามพวกเราเนี่ย เขาไปกราบไปไหว้พระพุทธรูปที่อยู่ในวัดวาอาราม แล้วใส่สั้นๆทำไมต้องเอา พระนาง ลูกสาวของพญามารเขาไปยุ่งในวัดวาอาราม เวลาเขียนไว้ก็เขียนไว้อย่างดีห้ามนุ่งสั้นนุ่งอะไรแต่เวลาจ้าง พวกเด้งพวกเด้าเข้าไปทำไมมันจึงไม่พิจารณาแต่ลองดูเห็นไหมล่ะ โอ้ยวงนั่นวงนี้ก็ไปเล่นในวัดวาอารามมันได้บุญหรือได้บาปตกนรกทั้งหมด หลวงพ่อจะพูดให้ฟังตรงเลยนะ นั่น พวก อะไรแหละ พวกหมอลำคณะนั้นดนตรีคณะนั้นตกนรกทั้งหมด ผู้ที่จ้างไปก็ตกนรก พระอยู่ในนั้นอนุญาตก็ตกนรกหนูเข้าใจยัง เคยไปเที่ยวนรกเหมือนหลวงปู่ไหมล่ะ มีแต่พระเก่าวาสุติกาเท่านั้นที่ตกในนั้นถึงสามเณรด้วย มีพวกเราต้องการที่จะบวชว่าพวกต้องการตกนรกเหรือทำบุญต้องการตกนรกเหรือเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายให้เป็นผู้ได้ฟัง ผู้ได้ฟังด้วยความเมตตาเท่านั้น เราเห็นนรกเห็นสวรรค์ตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นแต่เราไม่สามารถที่จะอยู่ทางโลกได้เพราะเรากลัวบาปอกุศลสาธุปพชานะ บวชดีนะ สามารถหลีกลี่จากการเบียดเบียนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจได้นั่นเดี๋ยวเราบวชมาแล้วเราจะมาเบียดเบียนอยู่เบียดเบียนตัวเองด้วยเบียดเบียนคนอื่นด้วยมันได้บุญได้บาปเอาพิจารณาตัวนั้น นั่นการงานต่างๆที่ เขาจัดขึ้นในวัดวาอาราม เรา เลยสลดหด ทำไปได้ยังไงกล้าได้ยังไงสมัยก่อนเราไม่ทราบเราก็ไม่รู้ เราก็คิดว่าได้บุญเราก็เคยเอาวงดนตรีเข้าไปในวัดวาอารามตั้งแต่เป็นฆราวาสที่เราไม่รู้นี่ เรารู้แล้วเราไม่ทำนั่นไม่มีใครเลยหรอกที่ไม่เคยทำชั่วมาก่อน แต่เมื่อรู้ว่ามันไม่ถูกแล้วก็สมควรที่จะละชั่วทำดีพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่ละเถิดขณะจิตเดียวเท่านั้น ที่คุณงามความดีเข้าสู่ใจก็พ้นนรกแล้ว